วันนี้เอวาจะย้อนวัยกลับมาเป็นเด็กนักเรียนอีกครั้ง แต่เรื่องไม่น่าคิดก็เกิดขึ้น เฮ้ยมีคนตาย มี spy แฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนของเราค่ะทุกคน มาดูกันว่าใครจะเป็น spy และเราจะตามล่าจับตัว spy หรือฆาตกรได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขอให้เอวาอยู่รอดจนจบด้วยเถอะนะ ก่อนดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much. บุคลากรในโรงเรียน
ผมเป็นบุคลากรในโรงเรียน
เป็นบุคลากรเป็นผอครับ
เมลอน เมลอน เมลอนเลย
ไป นี่อย่าไกล
โอ้ยผมไปข้างหน้า แยกแยะ
หลอนอยู่ตอนเนี้ย
แน่ แน่ คุณคุณโป่งป่ะ คุณโป่งหรือเปล่าคุณอะ
จะหนีก่อน ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีใครเดินตาม ปลอดภัย ปลอดภัย
เจอแล้ว
สวัสดีครับฟู
ตรงนี้ตรงนี้ภารกิจครับ ตอนนี้เป็นภารกิจเราต้องเนียนๆไปก่อนเราต้องเนียนๆทำไปก่อนนะครับ
ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าบอลเป็นไม่รู้ทำไมแบบดูมีพิรุธแต่อันเนี้ยมันยากขึ้นอีกนะคะทุกคนเพราะว่าฆาตกรสามารถทำภารกิจได้สอง อี พี ที่เราทำมาฆาตกรทำภารกิจไม่ได้ทำให้มันง่ายนิดนึงในการที่จะรู้ว่าใครเป็นฆาตกรมันดูออกง่าย แต่อันนี้คือฆาตกรทำภารกิจได้ จะรู้ได้ไงงงมาก
มันบอกว่า ยืนร้องเพลงชาติหน้าโพเดียม เอ่อผมอยู่ไทยมานานแล้วจะร้องเพลงได้ไหม ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ภายของไทยทุกส่วน
เขียนตามเส้นปะให้ครบสามแผ่นโอชิลมากค่ะ
นี่เดินตามจูนมา อย่างน้อยถ้าเราตายเราก็จะได้ตายใกล้ๆจูน
อยู่ตามรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนด้วยไทยล้วน ไม่รักษามัคคี
ออกกำลังกายโดยการเปิดเพลงเต้นลีลาคนเดียว
ขาก็ไม่ดีด้วยมาเดินตรงนี้ด้วยดู กระโดดไกลไม่จำกัดรอบ รวมกันต้องไม่ต่ำกว่าสิบเมตร โอเคมาไม่ยาก
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราช จะไม่ให้ใครข่มขี สลาดเลือดถูกญาติเป็นชาติพลี เธอเรื่องประเทศชาติไทย ทวีมีชายชยอ เรียบร้อยภารกิจนี้เสร็จแล้ว
เขียนกอถึงหอให้ครบสี่สิบตัว สวยแล้วไงตั้งแต่อนุบาล
แต่นี้มีภารกิจคู่ได้ด้วยเหรอ เจอเอ็มกับ อันนี้นะครับเขากำลังเขียนอยู่
คือถ้าคือถ้าหนึ่งในสองคนเราตายอ่ะก็จะมีคนหนึ่งที่รอด ถ้าพี่ตายหรือว่าจูนตายก็ต้องไปใส่ร้ายกับเขานะเขาอาจจะใส่ร้ายว่าจูนคนฆ่าไง
เราชได้คิดยังไง ปิดไฟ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 
ปิดไฟ
เราปิดไฟปิดตาเหมือนเดิมทุกคนปิดตาจะเดินได้
จูนมาแล้วจูน
มีคนตาย มีคนตาย
เฮ้ยมีคนตาย
บอล พี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ที่เดิม
กติกาในการโหวตผู้เล่นออก ผู้เล่นที่โดนโหวตออกจะต้องมีเสียงโหวตเกินครึ่งหนึ่งของผู้เล่นทั้งหมด ถ้าเสียงโหวตไม่เกินครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่า ถือว่าการโหวตเป็นโมฆะ
ใครตาย
พี่เอ็ม
จูนจูนเจอพี่เอ็มตาย
ตรงไหน
ตรงใต้ตึกหก
จูนคือฆาตกร
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมคุณปักอย่างนั้น
ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่คือจูนอ่ะทำ
จูนเจอซอฟจูน
ใช่ฟังก่อนจูนอ่ะไปถึง quest จูนนั่งทำอยู่พี่เอ็มบอกว่า
ไม่ร้อนตัว
คุณน่ะร้อนตัวสุด
ทำไมคุณจะพูดเยอะ
คุณถ่วงเวลาปะเนี่ยไม่ให้เขาอธิบายปะเนี่ย
ผมไกลมากผมรองไปชาติ
ขอถามเลยนึง
ใช่
พี่ชาร์ปตอนเปิดมาพี่ชาร์ปไปทางไหนนะ
นี่พี่อยู่ตรงนี้ มันเป็นภารกิจที่กระโดดยาง ผมเลยโดดไม่ได้ ผมก็เลยเดินออกมาทางนี้ แล้วผมก็เห็นจูนอยู่กับเอ็ม แล้วผมก็ออกไปทำภารกิจ
ไม่ แต่อันเนี้ยที่หนูคิดโอเคอีกอย่างหนึ่งคือหนูเป็นคนที่อยู่ใกล้ตึกที่จูนเห็นมากที่สุดเพราะหนูอยู่ตรงศาลาตรงนี้
หันไปก็เห็นเลยใช่ไหม
เอวาคือฆาตกร
ไม่ใช่ไม่ใช่ฆาตกร
รู้
ไม่ดี
ไอ้หลักฐานมันบอกชัดเจน หลักฐานมันบอกชัดเจน
ว่า
บอลคือฆาตกรบอลคือฆาตกร
เต้นลีลาอยู่ทำไมคุณโบ้ยทุกคนเลยวะเนี่ย
บอลมัน
สรุปพี่เนท
ไอบอล
ผมเต้นลีลาอยู่นี่
เฮ้ยคุณมีข้อมูลจริงปะเนี่ย
ไม่มีข้อมูลผมอยู่ข้างหน้าเสา
คุณก็พูดไปเรื่อย
แล้วพูดไปเรื่อยเปื่อยนี่ฆาตกรอยู่นี่
ไม่ฆาตกรอยู่นี่
อยู่นู่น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 
อยู่นู่นอยู่แถวนี้
นี่นี่นี่ฆาตกร
ใกล้ใกล้ใกล้ๆส่งเวลา
เราไม่อยากอยู่ใกล้ใครเพราะว่าไม่มีใครน่าไว้ใจ
อยากอยู่ใกล้คนเพียวถือ จูนจูนจูนเห็นไหม
ก็ยังไม่ตายเห็นไหมเนี่ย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 
เพียวพยายามฆ่าผม ต่อหน้าคนอื่นเลย
พี่เพียวเป็นฆาตกรเหรอ
เห็นไหม
เขาป้องกันตัวไว้ก่อน
เต้นยังไม่ทันเสร็จปิดไฟแล้ว เสร็จแล้วทุกคนพอละเสร็จแล้วครับตอนนี้ พี่ชาร์ปอยู่ตรงนู้นฮะ
นี่มีคนสงสัยผมต้องทำผมต้องทำภารกิจครับ เพื่อ รีบระแวง
ทำต่อเอวาให้เสร็จดีกว่า
ภารกิจแรกของทีมบุคลากรเสร็จแล้ว
ดูพี่เนทดิดูพี่เนทดิหน้าตาดีน่าสงสัยมากเลย ไม่ทำภารกิจด้วยอ่ะ พี่เพียว
หยุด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 ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้น
ตอนเล่นไม่ใช่พี่เพียวหนูอันนี้จริงจัง
ใช่จริงจังเหมือนกันมีคำถามด้วย
หนูรู้ว่าไม่ใช่พี่เพียวเพราะพี่เพียวอยู่ตรงนั้นแล้วเกิดพี่เพียวตลอด
ใช่
เฮ้ยอะไรพี่เพียวเหรอ พี่เพียวอะไรเนี่ยพี่เพียวทำท่าจะหยิบดินสอทำไม
เอวาทำท่าจะหยิบดินสอทำไมผมไปปิดไปปิดก่อนไปปิดก่อนไปปิดก่อน
กอไก่ขอขอ
ปิดที่ ปิดที่
กระโดดยางติดต่อกันห้ามหยุดสิบห้าครั้ง
กำลังมองอยู่ใครทำอะไรอยู่ ข้อดีของฆาตกรรอบนี้คือเห็นหมดเลย เห็นจูนเห็นแบงค์ เห็นชาร์ปเห็นหมดเลย
โคตรเหนื่อย
ได้เวลาตายแล้ว โอ้ยฆาตกรไม่ใช่
ไปครับ
เปิดตาแล้วทุกคนเปิดตาเปิดตา
โอเค เปิดไฟ
พี่เพียวผมพี่เพียวเรียกโอเคบอลอยู่นี่
ไม่ใช่นะ
นะ
ผมบอกเลยพี่ชาร์ปชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
มีคนตายมีคนตาย โถเพื่อนเห็นกันอยู่หลับๆยังโดดยางไปเลย บาย
ผมรู้ใครคือฆาตกร
ใครครับ
แบงค์
เฮ้ย
ผมว่าแล้วต้องคุยคำนี้
ใครเป็นคนเจอศพใครเป็นคนเจอศพ
ผมเป็นคนเจอ
เมื่อกี้ชาร์ปเก็บขวด แล้วผมเดินจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วผมมองไปแบงค์อยู่ข้างๆจูนเลย
แล้วผมทำภารกิจด้วยถ้าคุณเห็นทำภารกิจไปส่ง
มีข้อมูลหนึ่งนะ
มีข้อมูล
พี่เพียวโดดโดดกันอยู่อยู่นู้นหลังห้องน้ำ
เห็นเห็นอยู่หลัง
เห็นเห็นเอวาตรงนี้
เอวากำลังทะเลาะกับตัวเองเรื่องเขียนขอขวดอยู่
แล้วพี่แบงค์อ่ะไปกับจูนจริง
ใช่
แต่ตอนพี่แบงค์ไปกับจูนไม่มีอะไรเลยไฟก็ยังไม่ดับนานเลยแต่พอพี่ชาร์ปเดินมาเท่านั้นแหละ
พี่เดินไปทางไหน
พี่ชาร์ปเดินมาตรงนี้หลุดจากเนสมาผมเห็นได้ยินเสียงพี่ชาร์ปมาตรงนี้ผมเดิน
นี่พี่ไปเป่าชาไข่มุกต่อ
ผมเดินหนีพี่เลยเพราะพี่มา
นี่ยังไม่จบกับชาไข่มุก
เดินหนีเลย
เป่ายาก
แล้วเก็บ
ลองไปเป่าดูมันเป่ายากมันเป่าติดกระดาษมันยากมาก
แต่พอพี่เดินมา
ทำไม
ไฟดับ
ไฟดับก็ดับไงพี่ก็ดับเหมือนกัน
แล้วผมก็แอบแอบอยู่กับพี่เพียว
ฆาตกรตัวจริงคือเนทด้วย
กูผิดอะไรเนี่ยไฟดับแต่จูนไม่ได้ยินเสียงวิ่งอะไรเลยแต่เนทยืนร้องเคารพธงชาติอยู่นี่ถ้าไปนู่นเขาต้องวิ่งไป
ใช่พี่เนทต้องวิ่งไกลมาก
เขาเลี้ยงแมวไงเขาเลยแบบวิ่งแบบแมวไงช้าๆอยู่แต่เนี่ยเพาะพันแมว
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวฟังของผมบ้าง
ไม่ต้องฟังแบงค์ผมโหวตแบงค์
ผมโหวตแบงค์ด้วย คุณผมนึกว่าคุณมีข้อมูลจริงคุณไม่มีเหรอ
ไม่มีดิ
อ้าวคุณก็พูดมั่วไปเรื่อยเปื่อยนะ
เอวาเป็นฆาตกร
โหวตโหวตโหวตแบงค์
แบงค์
โหวตแบงค์
โหวตแบงค์โหวตแบงค์
โหวตพี่แบงค์
โหวตแบงค์ใกล้สุดแล้วเป็นคนมันน่าใช้อันเดิม
พี่เพียวมึงอะอยู่กับกูตอนแรกอะบอกว่าเออพี่เนทเป็นฆาตกร
มันแค่ตอนแรกไง
เออแล้วจะหาพวกเพื่ออะไรมันหาพวกนี่ไม่ใช่เลือกตั้งนะเว้ย
เออผมขอโหวตแบงค์
ผมผมบอกว่าอย่าพึ่ง
อ่ะผม
อย่าพึ่งโหวตผมเลย
แบงค์แบงค์ใครโหวตใครโหวต
แบงค์แบงค์
โหวตแบงค์โหวตแบงค์
ไอ้ฆาตกร
นอนนอนนอนบนนอน
บนนี้เลยค่ะ
เออผมฆ่าผมเป็นตัวแทนผมฆ่าให้
ไม่ต้องสอด้วยตามหลักการ
จอห์นวิกอะ เฮ้ยคุณทำเหมือนมากเลยคุณดี ว่าใช่แหละว่าใช่แหละว่าใช่แหละพี่ว่าใช่
เฮ้ยให้ตายดี
ว่าพี่ชาร์ปเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เอ็มกับจูนเสียในระยะทางไม่ไกลกันมากตอนนี้เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปในห้องครัวเพราะพี่ชาร์ปอยู่แต่ถ้าพี่ชาร์ปเป็นหนูจะซวย
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยวผมเตะบอลให้เสร็จก่อน ผมเตะบอลให้เสร็จก่อน
เอาจริงวะโคตรอยากไปเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เอวา เขียนกอไก่ขอไข่ทอนางมนโทงงมากเลย
เนี่ยผมต้องทำภารกิจเสร็จสักอันนึงเพื่อให้คนอื่นเห็นนะครับ ระแวงไปด้วยระแวงทำไม
มา พร้อม
เมสซี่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 
โอ้โห โอ้วันนั้นไม่ดีวะ ยากนะเพราะลูกนี้ ลูกนี้มันไม่ใช่ลูกจริง โอเค มา เออข้าวข้าว โอ้ สวย
เนี่ย เขาวนเวียนอยู่ที่ไข่มุกเนี่ย ดูดิ ดูดิ
เนี่ย เพราะว่า จูนเสียตรงนี้
ภารกิจอะถ้าสมมติเราทำไม่สำเร็จเราควรจะเปลี่ยนอันใช่ปะ
ใช่หนูเปลี่ยนแล้วไง
แต่นี่สามรอบอะ
เออติดแล้วหนึ่งติดแล้วหนึ่ง ทุย
เขียนชื่อจริง ทั้งนักเรียนครูพันโอ้โห กะไม่ทำสำเร็จเลยมั้งภารกิจเนี่ยเอาชื่อตัวเองก่อนละกัน
ไม่เข้าเลย บอกเลยพี่ชายผมผิดหวังแน่ที่มันไม่เข้า พี่ชายเฮริเคน
ซวยแล้วมันไปมันไม่ขึ้นอ่ะดิ อุ้ย
ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันธ์ ตอประตักมุนหันสอฐานเข้ามาลอง นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุง ทอถุงใส่ขน ชาบมา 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 ชาบมา
พี่เอาไปช่วยเป่าชาไข่มุกเลยดิเป่าไม่ได้
ได้ได้ได้ พี่ไปเป่าเลย เออเดี๋ยวไปช่วย ไปขึ้นไปดูขึ้นไปดู
เขียนทิ้งไว้แล้วมันก็ไปนะครับเพียว
บ้าบอเป่าชาไข่มุกก็เขียนทิ้งไว้ก็ไปดิฆาตกรมาจะอยู่ทำไมล่ะ
อุ้ย ได้แล้ว นั่นก็ลูก ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายได้แล้ว ดูดูดูเดี๋ยวเรากวนเรากวน บอลอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเรากวนเรากวน
เฮ้ยมาทำไมมาทำไม
ว้าว ยิง ยิงพลาด
เตะมาทำไมแถวนี้ ว้าวเตะมาทำไมแถวนี้ว้าว
กระโดดยางติดต่อกันห้ามหยุดสิบห้าครั้งถ้าหยุดต้องนับหนึ่งใหม่ โอ้ยใครวะ
ตัวตายแน่บ๊ายบายทุกคน ตัวตายแน่รอบนี้
ผมไม่รู้บอลอยู่ไหนผมเดินตามบอล
ผมอยู่นี่ แอบแอบพี่เนท แอบเชื่อผม
บอลอยู่นี่อ่ะแอบกับบอล ผมแอบกับบอล
ใช่เปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นั่นคือแว่นตา ไม่ใช่
ค่ายเพียวก่อน
หนึ่งนาที ไป เราเดินไปเรื่อย กูว่ากูแน่ๆโอ้โห
จะหนีไปไหน
โอ้โห แม่กลางถนนด้วย ตายครั้งแรกขอตายแบบลีลาหน่อย
รอบนี้ถ้าพี่เพียวตายก็นั่นแหละไม่พี่ชาปุ๊บก็เอวาแต่ถ้าเอวาตายก็พี่ชาร์ปร้อยเปอร์เซ็นต์
หมาเห่าแปลว่ามีคนตาย
มีปะ
หมาเห่าแปลว่ามีคนตาย
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วโอเค
นี่กับบอลรอดกับบอลรอด
เอ๊ ผมผมเนทพี่เนทโป่งอะพี่เพียวก็โป่งครับ
มันขึ้นไปห้องน้ำตรงไหนวะ
มีคนตาย มีคนตาย
มีคนตายอุ้ยยังเขียนชื่อไม่เสร็จเลย
มีคนตาย มีคนตาย
เอวาเห็นมีพี่เพียวเสียชีวิตแต่เอวามีข้อมูลสำคัญที่จะช่วยทุกคนได้
แก้ตัวเปล่า
ได้ยินเสียงคนหายใจดังว่า มันแบบรีบวิ่งมา พี่ชาร์ปแน่เสียงเหมือน
ดูว่าใครเหงื่อแตกพี่ยังเป่าพี่ยังเป่าไข่มุกเลย
ทำไมไข่มุกยังไม่เสร็จ
มันยากผมอยากให้ใครไปลองทำดูผมจะอิ่มแล้วเนี่ย
พี่ชาร์ปผมเชื่อพี่ใครเป็นฆาตกร
เอวาอยู่ใกล้สุดใช่ไหม
ใช่
ตัวใหญ่คนที่เจอ
เพราะว่าหนูกำลังแยกพินโบลิ่งอยู่แยกทีละสีให้มันห่างกันมีสีฟ้าชมพูฆาตกรคือพี่ชาร์ปเพราะว่าหนูได้ยินเสียงการหายใจและการวิ่งเหมือนคน
หนูได้ยินได้ไง
เหมือนแบบคนเหนื่อยๆแบบคนใกล้จะหมดลม
หนูได้ยินเสียง
คนใกล้จะหมดลมไม่ได้เป็นคนฟิตเท่าไหร่
ผมสงสารพี่ว่ะ
หนูโหวตพี่ชาร์ป
พี่โหวตเอวา
โอ้โหเอาแล้ว
ผมเชื่อเอวา
อ่ะ
เออผมโหวตเอวา
น่ะ
อุ้ยสองสอง
ผมก็ชาร์ป
อ้าว
ผมแค่ขาใจชาร์ปมันมันดูดไข่มุกไม่หยุดเลย
ใช่พี่ชาร์ปทำมาจะสี่รอบแล้วเนี่ย
ผมอยากมีใครเคยไปลองยัง
ยังแล้วก็ไม่อยากให้พี่ชาร์ปด้วย
มันยาก
พี่ชาร์ปเป็นฆาตกรฟัน
มันยากตายแล้ว
โหวตเอวา
ชาร์ป
เอวา
เอวาใช่ไหมพี่
เอวา
ผมเชื่อพี่อยู่แล้วเอวา
เพราะว่าเน็ตเขาเคยเป็นฆาตกรแล้วคงไม่ได้เป็นหรอก
เขาไม่ได้เป็นอยู่แล้ว
ใช่แล้วเราตายก่อนตลอดเลย
ผมไม่ได้เป็นอยู่แล้ว
พี่ก็ไม่ได้เป็น
เอานี้ไหมเอานี้ไหมทุกคน
อะไร
ทำภารกิจสี่คนเลยไหม
เอาทั้งสี่คนไปเลย
สี่คนทำภารกิจพร้อมกันเลย
เออ
ฆาตกรก็ไม่กล้าฆ่าดิ
ใช่
เอ
อกล้าก็กล้ากล้า
เออ
ไม่ใช่ฆาตกรหนูก็ต้องไปกับเราสิ
เออบริสุทธิ์ใจปะล่ะบริสุทธิ์ใจปะล่ะ
แหม่เนียนเลยนะ
บริสุทธิ์ใจได้เอาดิไปได้
เราเริ่มกับคัดไอ้ภารกิจฝั่งนี้มาเขียนให้จบก่อน
อ่า
อยู่ด้วยกัน ไม่ไว้ใจนี่ตอนนี้ฆาตกรจะเอาตัวรอดยังไง
ผมรู้แหละว่าพี่ชาเป็นชัวร์ใหญ่ก็พี่ชา
เฮ้ยแต่ถ้าหนูเป็นฆาตกรแล้วหนูจะฆ่าทีเดียวสามคนเลยให้มันจบๆไปฆาตกรก็จะได้ชนะ
โอ้ยมีอะไรแทงหลังผมตายไหม
ไม่ไม่ตายอันนั้นไม่ใช่มีด
อันนั้นคืออะไร
กระเจียว
รู้นะคือจะอยู่ไกลๆพี่ชาร์ปแค่นั้นเลยฆาตกรจะฆ่ายังไงเอ่ย
ผมเตะบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บภารกิจนั้นไปด้วย
เฮ้ยเก็บคนเดียวก็พอต้องไปหมดเลยเหรอมันจะไม่ทันนะ
ดูหน้าฆาตกรนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอวาอย่าไปใกล้เอวาเราหลอกล่อ
เออนี่นี่เออเอวาเข้าใกล้เน็ตระวังนะเอวาเข้าใกล้เน็ตเลย
ถือดินสอด้วยอ่ะเขาถือดินสอด้วยอ่ะ
เอาอ่ะ น่ากลัว
ไป
ตับไป
ใจร้ายมาก
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ถ้าฆาตกรจะฆ่าหนูคือพี่ชาร์ปร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหพี่ไม่ใช่ถ้าเน็ตตายน่าจะเป็นเอวา
ยังไงก็เอวาร้อยเปอร์เซ็นต์ฆาตกรอ่ะ
ปิดไฟนะครับ
โอเคเวลาเดินเวลาเดิน
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
เอ้า เดินเร็วมากอ่ะงงแต่ดีรอด้วย
พี่ตุยแล้วครับหนู
เอวาเอวา เอวาค่อยๆเดินผมว่ามีคนตายแล้วเอวาเชื่อผมดิ
ดี
พี่เนทตายแล้วเอวา
เฮ้ย
พี่เนทใจชัวร์ พี่เนทใจชัวร์ ว่าแล้ว
บอลเหรอ
เชื่อผมไหม อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่แกล้งแล้ว
พี่ พี่อยู่หน้าสุดเลยพี่อยู่หน้าสุดเลยเมื่อกี้
หนูว่ายังไงก็พี่ชาร์ปเฮ้ยแต่พี่ชาร์ปอยู่หน้าสุด
ไม่พี่อยู่หน้าสุดพี่จะฆ่าได้ไง
ผมอยู่กับพี่เนทเกมที่แล้วตรงนี้สองคนมีคนตายจะใครเลย
ล่อซื้อมันหลอกให้เนทเชื่อใจแล้วก็อันนี้เรียกประชุมดิ
คือตอนแรก
เชื่อพี่
อธิบายก่อนก็ได้เอาฟังพี่ชาร์ปก่อน
เพราะว่าพี่อะเห็นมันแปลกๆแล้วก็แบบเหมือนพยายามแบบโยนโยนโยนความผิดให้พี่ตลอดเลย
รอบที่แล้วผมอยู่กับพี่เนทตรงนี้เลยสองคนแอบ
พี่ก็ทำภารกิจอยู่กับเนทอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
สองคนแต่เอวาได้ยินคนตายตรงนู้นถูกไหม
ใช่
แต่ผมแอบพี่เนทสองคนจนไฟเปิดอ่ะ
เฮ้ย
แสดงว่าผมกับพี่เนทสองคนเป็นคนบริสุทธิ์ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเอวาหรือ
คำพูดใครก็พูดได้บอล
โอเคโหวตพี่ชาร์ป
ผมโหวตพี่ชาร์ปด้วย
เออโหวตพี่ชาร์ปป่ะ
โหวตพี่ชาร์ป
บอลจริงเหรอ
บอล บอลคุณแพ้เลยนะ
โหวตพี่ชาร์ปนะบอล
แพ้นะ
โหวตพี่ชาร์ป
แพ้นะ
เอวาไม่ได้เป็นฆาตกรค่ะ บอลเหรอ
ไม่ไม่ผม ผมไม่ได้เป็นฆาตกร
คนที่เป็นฆาตกรเฉลยค่ะ
ผมว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เฮ้ยใครฆ่าเองวะ
คนที่ฆ่าพี่แบ๊กนู่นคนนู้น
ผมเป็นฆาตกรคนนึงผมไม่ได้ฆ่า ผมเลือกมั่ว
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับใครคือฆาตกรเวอร์ชันโรงเรียน เสียใจกับพี่ชาร์ปด้วยนะคะฆาตกรของเราแต่ว่าพี่ชาร์ปเล่นเก่งมากๆนะเพราะอยู่มาเกือบจนจะจบแล้วเหลืออีกแค่รอบเดียวพี่ชาร์ปก็ชนะแล้วแต่พวกเราฉลาดกว่านะคะในรอบนี้แต่เดี๋ยวแก้มือใหม่รอบหน้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมติดตามช่อง SUNFLOWAVA นะคะ mymatenate แล้วก็ทุกช่องในทีมงานด้วยนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบกับรายการใครคือฆาตกรนะคะแล้วก็เสนอมาหน่อยว่ามีบอร์ดเกมอะไรที่อยากให้พวกเราเล่นในอนาคตนะคะส่วนตอนนี้ขอตัวไปก่อน I love you big much บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ๊งปิ๊ง
คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดแต่คนดีคือคนที่สำนึกผิดและเลิกทำคำสอนจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต